เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 8 มิถุนายน 2568 สวัสดีครับ วิถีชีวิตมนุษย์เราในยุคปัจจุบันนี้ ในทางเศรษฐกิจ ในทางการทำมาหากิน ในการหาเลี้ยงชีพ อาจจะเรียกได้ว่าคล้ายๆกับเรากำลังเล่นเกมเศรษฐี คนที่ชนะเกมเขาได้ไปรวมกันเนี่ยประมาณ 50% แล้วเนื่องจากในเมืองไทยเรามีปรากฏการณ์ของการคอร์รัปชันและธุรกิจนอกระบบนอกกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นการพนันและอื่นๆนะครับ มีความพัวพันหลายเรื่อง คอร์รัปชันออกไปสัก 5 บาท ธุรกิจนอกกฎหมายเอาไป 5 บาท หายไปแล้ว 60 บาท ที่เราคุยกันไปเมื่อวาน ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่ 40 บาท หรือ 40% ที่จะต้องเอามาแบ่งกันในหมู่ประชากร เกือบ 100% เต็มของประเทศไทยของเรา ในทางวิชาการในการศึกษาเนี่ยบางครั้งเขาจะมีการแบ่งตามฐานเงินเดือน แบ่งตามรายได้ เขามีเกณฑ์แบ่งของเขานะครับ มีคำเรียกถึงคนรวย คนชั้นบน คนชั้นกลาง คนชายขอบ คนชั้นล่าง กลุ่มล่างเนี่ยนะครับ ก็มาจากการแบ่งการดูแบบนี้ ซึ่งการดูแบบนี้มันก็มีที่มาที่ไป แล้วก็มีประโยชน์ของมันนะครับ สะท้อนภาพหลายๆอย่าง ผมอยากจะดูในแง่ที่มันเป็นปรากฏการณ์ของวิถีชีวิตการดำเนินไปของสังคม กลุ่มคนที่ชนะในเกมนี้ซึ่งมีน้อยมากๆเนี่ยนะครับ มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเข้าไปอยู่ค่อนข้างจะอยู่ในวงที่ได้เงินจากการเล่นเกมนี้เป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกัน มากในระดับที่เราคนทั่วไปเนี่ยบางทีได้ยินก็สะดุ้งว่าเขาทำเงินกันขนาดนั้นได้อย่างไร เช่นผมตีซะว่าขั้นต่ำเนี่ยเขาอาจจะได้ปีละประมาณสัก 30 ล้านเป็นขั้นต่ำนะครับ ส่วนขั้นสูงสุดที่เราจะเรียกว่าเพดานบนเนี่ยมันไม่จำกัดนะฮะ ผมตีตัวเลขว่าคนกลุ่มนี้รวมกับคนที่ชนะในเกมนี้ซึ่งมีน้อยไม่ถึง 1% เนี่ย สองกลุ่มเนี้ยรวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ 5% ของประชากร และเป็น 5% ที่ได้รับผลประโยชน์สูงที่สุดในประเทศไทยของเรา กลุ่มคนชนะเกมเนี่ยได้ไปแล้ว 50 นะครับ คนกลุ่มนี้ไม่ถึง 1% บวกกับอีกคนกลุ่มเนี้ย ซึ่งจะมีประมาณ 4% กว่าๆ ผมถือว่าเป็นคน เอามารวมกันให้มันเป็น 5% เต็มแล้วกันครับ จะได้คิดตัวเลขง่ายๆ เขาจะได้ไปรวมกับคนกลุ่มบนแล้วเนี่ย ตีซะว่าแบบใจดีนะครับ รวมกันแล้ว อยู่ที่ 60% ตอนนี้เราก็จะเหลือที่เราจะเอามาแบ่งกันนะครับ ในจำนวนคนที่ยังเหลืออยู่ยังไม่ได้รับการแบ่งเงินเนี่ย 95% ส่วนตัวเงินที่ยังเหลืออยู่ที่จะมาแบ่งกันเนี่ยคือ 30% หรือ 30 บาทนะ ใน 30% เนี่ย ผมอยากแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยมี 3 กลุ่ม กลุ่มแรกผมเรียกว่าเป็นกลุ่ม ภาษาฝรั่งเรียกว่า skill labor กลุ่มคนทำงานเนี่ยแหละครับ งานวิชาชีพเฉพาะทางต่างๆ เป็นกลุ่มคนที่ทำให้สังคมนี้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ด้วยวิชาชีพเฉพาะทางของพวกเขา ผมไม่อยากเอาฐานเงินเดือนเป็นตัวชี้วัดนะครับ มีความเป็นไปได้ตั้งแต่เงินเดือน ระดับค่อนข้างพื้นๆไปจนถึงระดับเงินเดือนค่อนข้างสูง เช่นระดับของผู้บริหารซึ่ง หลายคนเป็นระดับเงินเดือนหลักล้านก็มีนะครับ ก็ยังอยู่ในกลุ่มนี้เช่นเดียวกัน คนกลุ่มนี้เนี่ยไม่น่าเกิน 20% ของประชากร ผมว่าเขาได้ไปประมาณขนาดนี้ครับ 15 บาท 20% ของประชากรนี้ได้ไป 15 บาท เอาไปแบ่งกันเอง เขาก็จะมีวิธีการแบ่งของเขาจากการเล่นเกมนะครับ ทำให้วิถีชีวิตของคนกลุ่มนี้เนี่ย จะต้องทำงานค่อนข้างสม่ำเสมอ แต่จะมีรายได้ที่มั่นคงมากๆ แล้วก็จะมีเงินเหลือเก็บ สามารถไปเที่ยวได้ สามารถมีชีวิตค่อนข้างหรูหราสบายๆได้ ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรมากมายกับชีวิต แต่ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งของประเทศไทยของเรา ต่อจากกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ผมอาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม ที่ช่วยขับเคลื่อนสังคมเช่นเดียวกันด้วยการทำงานต่างๆของเขา ภาษาฝรั่งอาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม unskilled labor กลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มใหญ่มากๆอีกหนึ่งกลุ่ม ผมมองว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสัก 40% ของประชากร พอเรามองในลักษณะที่มันเป็นหน้าที่ต่างๆของวิถีชีวิต มันถ้าเราสังเกตนิดหนึ่งนะครับ มันจะเริ่มเห็นความแตกต่างที่เรามองเป็น กลุ่มคนชั้นกลาง มันจะเป็นคนละแง่มุมของการมองนะฮะ คนกลุ่มนี้ ผมว่ามีอยู่ประมาณ 40% ของประชากร จะได้ไปประมาณสัก เนี่ยฮะ 10 บาท เราเหลืออยู่อีกแค่นี้แล้วนะครับ เหลืออีก 5 บาท ที่จะต้องมาแบ่งกันในหมู่คนอีกประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ อีกกลุ่มหนึ่งของประชากร ผมอยากจะเรียกว่าเป็นกลุ่มนอกระบบเกมเศรษฐี จะเป็นอาชีพอิสระ จะเป็นการทำเกษตร จะเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรของตัวเอง กลุ่มนี้มีลักษณะที่รายได้ของเขา มันไม่ค่อยจะย้อนกลับขึ้นไปสู่คนที่ชนะในเกมนี้ หรือการย้อนกลับไปสู่คนที่ชนะในเกมนี้เนี่ย มันค่อนข้างน้อย ลักษณะแบบนี้มันยังมีอยู่ในสังคมไทย แล้วยังโชคดีที่สังคมไทยเราเปิดโอกาสให้เกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นได้ ถึงแม้มันจะยังค่อนข้างลำบากนะครับ ค่อนข้างต้องสู้มากๆ แต่มันยังสามารถทำได้อยู่ ไม่ใช่การเล่นนอกเกมด้วย แล้วก็ไม่ใช่การเล่นนอกระบบ ไม่เหมือนธุรกิจผิดกฎหมายนะครับ ผมเห็นว่าคนกลุ่มนี้มีอยู่จริงๆ ในสังคมไทยของเรา กลุ่มนี้เนี่ยผมมองว่าเขาสามารถจะทำรายได้หรือทำเงินได้เนี่ยถึงประมาณสัก 4.50 บาทเลยครับ เป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ แต่เนื่องจากว่าประชากรซึ่งยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้รับแบ่งเงินเนี่ยเป็นจำนวนที่สูงมากๆนะครับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่เข้ามาอยู่ในระบบนอกเกมเนี่ย ไม่ว่าเราจะเรียกมันเป็นทางเลือก เป็นงานเกษตร เป็น SME ทางเลือกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์ของประชากร อันนี้ไม่รู้จริงๆ ต้องขอโทษ แต่ผมเห็นว่าในแง่ความเป็นไปได้เนี่ยมันเป็นไปได้ สังคมไทยยังเปิดโอกาสตรงนี้ และในแง่ความเป็นจริงเนี่ยมีคนทำเรื่องนี้ได้จริง เช่น คนทำเกษตรที่ประสบความสำเร็จมีจริง ถึงแม้จะน้อย คนทำเกษตรซึ่งพอเลี้ยงตัวเองให้อยู่รอดได้ ยังมีอยู่จริงๆ แม้ว่าจะไม่ค่อยมากนัก เรื่องนี้ต้องพูดถึง เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางออกของสังคมไทยจริงๆ มาถึงกลุ่มสุดท้ายซึ่งผมอยากเรียกว่าเป็นกลุ่มของคนแพ้ คนที่แพ้เลยในเกมเนี่ยนะครับ แพ้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยไม่รู้จะนิยามอย่างไรดีแล้วฮะ คนกลุ่มนี้ มีจำนวน ผมว่าในเมืองไทยเรามีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ากันตามสถิติแล้วกันนะฮะ โดยทั่วไปในการทำงานวิจัยทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะมองว่า 20% ของคนที่จนที่สุด เขาจะมักจะใช้คำนี้กันนะครับ เราก็ใช้คำนี้ได้ครับ 20% ของคนที่จนที่สุดในเมืองไทยเนี่ย ดูจากตัวเลขและประเมินการหลายๆอย่างแล้วเนี่ยนะครับ เขาน่าจะได้ผลประโยชน์ประมาณนี้ครับ 50 สตางค์ 0.5% จะอยู่รอดได้ไหม ได้ไม่ได้ก็ต้องได้ฮะ ขอพูดถึงคนแพ้ในเกมนี้สักนิดหนึ่ง มันมีอาการทางสังคมหลายๆอย่างนะครับ ที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหาหนัก อาการหนึ่งก็คือปัญหาคนเร่ร่อน คนไร้บ้าน สหรัฐอเมริกาซึ่งเขาจะเรียกตัวเขาเองว่าเป็นต้นแบบเลยนะครับ มี American Dream ใครต่อใครสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เขาก็มีคนเร่ร่อน คนจรจัด คนไร้บ้านเนี่ยเป็นปัญหาหนักของเขา และมากขึ้นเรื่อยๆ ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ คนเร่ร่อนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ จะเห็นภาพที่น่าหดหู่นะฮะ ญี่ปุ่นเองก็เจอกับปัญหาคนไร้บ้าน คนเร่ร่อน เป็นปรากฏการณ์หนึ่งของสังคม เมืองไทยของเรามีปัญหาคนไร้บ้านคนเร่ร่อนนานแล้วครับ มีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ก็มีปัญหานี้อยู่แล้ว ปัจจุบันนี้ปัญหานี้หนักมากขึ้น เราจะทำเป็นมองไม่เห็น ก็เริ่มจะเป็นไปไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นปัญหาของเมืองหลวง และเป็นปัญหาของเมืองใหญ่ๆ แทบจะทั่วประเทศแล้วครับ ปรากฏการณ์คนไร้บ้านคนเร่ร่อนเนี่ย เป็นสัญญาณใหญ่มากๆตัวหนึ่ง แทบจะเรียกได้ว่าเป็น Red Alert เลยฮะ ตัวแดงเลยละ ไฟแดงกระพริบถี่ยิบพร้อมเสียงไซเรนเลยครับว่าสังคมกำลังมีปัญหาหนักมาก นี่เป็นตัวแทนของคนที่แพ้จริงๆในการเล่นเกมเศรษฐี เขาจะดิ้นกันยังไง ในเมื่อเขาแพ้ทุกทางแล้ว เราได้เห็นปรากฏการณ์หลายๆอย่าง มีปรากฏการณ์แบบหนึ่งซึ่งเราไม่อยากเห็นแต่เราก็จะเห็น คือคนเพียงไม่กี่คน เช่นแค่คนเดียว สามารถสร้างความเดือดร้อนสับสน ไม่เป็นปกติสุขเลยให้กับคนทั้งหมู่บ้าน คนทั้งชุมชนได้ เช่น คนติดยาเสพติดแค่คนเดียว แล้วเกกมาเรกเกเร ทำร้ายคนอื่น คลุ้มคลั่ง เผาบ้าน ทำลายข้าวของ ทำให้สังคมตรงนั้นหมู่บ้านตรงนั้น อยู่อย่างปกติสุขไม่ได้เลย คนเร่ร่อนไร้บ้าน แล้วถ้าเขาต้องถูกบีบจนกระทั่ง กลายเป็นคนที่ ทำให้ทั้งสังคมที่เขาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้อย่างเป็นปกติสุขได้ นี่เป็นภาพผลพวงของ การเล่นเกมเศรษฐีครับ เป็นผลพวงโดยตรงเลยครับ เพราะการเล่นเกมนี้เนี่ยมันทำให้เกิดคนแพ้และแพ้อย่างรุนแรง เล่นให้ตายก็แพ้ครับ ยังไงก็แพ้ครับ ผมพูดถึงเรื่องพวกนี้ไม่ได้ให้ไปโทษอะไรที่ระบบนะครับ เราเป็นคนเลือกกันเอง เราเลือกร่วมกันที่จะเล่นเกมนี้ แม้กระทั่งคนที่ออกไปอยู่นอกระบบเนี่ย ก็ยังไม่สามารถดิ้นออกไปนอกระบบได้อย่างเต็มตัวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของวิถีชีวิตจริงๆของยุคของเรา ผมพูดเรื่องพวกนี้เพื่อให้เราตื่นตัว และหาทางตั้งรับได้อย่างมีสติ ระบบการเล่นเกมเศรษฐีเนี่ย เป้าหมายปลายทางของมันจริงๆเลยนะครับคือการรวบรวม เบ็ดเสร็จเลยฮะ มันจะ Monopoly มันจะหนักมากขึ้นกว่านี้อีก แล้วในเมื่อเขากำลังเชื่อมเศรษฐกิจทั้งหมดเข้าไปเป็นระบบของโลกนี้ทั้งใบนะครับ มันอยู่ในขั้นตอนการทำงานแบบนี้ของมันนะฮะ ในที่สุดเนี่ย เราจะไม่สามารถเป็นผู้ชนะ ถ้าเล่นตามเกมของเขานะครับ เราต้องเล่นเกมนี้แบบรู้ตัวว่า เราจะชนะ ในเกมนี้ได้อย่างไร ผมย้อนนึกถึงที่ร.5 ท่านตรัส ให้กำลังใจลูกๆของท่าน เวลาที่ท่านส่งลูกของท่านไปเรียนต่างประเทศนะครับว่า เรียนรู้ให้เท่าทันของเขา แต่อย่าไปเป็นแบบพวกเขา เราต้องรู้ให้เท่าทัน และต้องสามารถเอาชนะพวกเขาได้ในเกมของเขาเอง อันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุด ที่ผมคุยเรื่องพวกนี้นะครับ มองหาทางออกร่วมกันว่า เราจะชนะเกมนี้ไปด้วยกันได้อย่างไร ไม่ใช่ มีคนชนะเกมนี้ไม่กี่คน เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดของผมมีเรื่องเดียวจริงๆเราจะสืบพระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยของเราให้ครบ 5,000 ปี ถ้าเราจะทำเรื่องนี้ เรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะต้องวางรากฐานเรื่องนี้ให้เข้มแข็ง สำหรับประเทศชาติบ้านเมือง ทั้งหมด ไม่ใช่สำหรับคนเพียงจำนวนเล็กๆน้อยๆไม่กี่คนที่ชนะในเกมนี้เท่านั้น การรู้เท่าทันเป็นก้าวแรกๆที่เราจะมองหาทางออกร่วมกันได้ เรากำลังจะเดินเข้าสู่ช่วงพักเบรกของการเล่นเกมนี้ หลังจากระบบมันเริ่มสตาร์ทกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ เริ่มเดินกระดานใหม่กันเนี่ย เราจะเดินต่อไปอย่างไร ให้ประเทศไทย ประชาชนคนไทยทั้งหมดร่วมกันเนี่ย เป็นผู้ชนะไปด้วยกัน นี่เป็นเป้าหมายเป็นฝันสูงสุดของผมเลยครับในเรื่องนี้ วันนี้เราคุยกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ